بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญได้โปรดประสบ กับผู้มีอีมาน ที่รักและเคารพทุกท่านวันนี้ ใครขอนำเสนอ เรื่องราวเกี่ยวกับความประเสริฐของมนุษย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์คนแรกขึ้นมา แล้วก็ให้เกียรติกับมนุษย์ ซึ่ง เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้สร้างนบีอาดัมขึ้นมา โดยที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มลาอิกะฮ์เนี่ยลงมาเอาดิน นะครับในสถานที่ต่างๆในโลกนี้แล้วก็เอาขึ้นไปบนสวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์แค่นั้นยังไม่พออัลลอฮ์ก็ได้ สร้างรูปนบีอาดัมขึ้นมา หลังจากสร้างรูปนบีอาดัมขึ้นมาอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้เป่าวิญญาณลงไปในรูปในในในนบีอาดัมที่เป็นดินเนี่ยเป็นก้อนดินเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนบีอาดัมก็มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวได้ นะครับพูดได้อะไรได้ นะและอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้สร้างพระนางฮาวาขึ้นมาจากนบีอาดัมนะครับ สร้างพระนางฮาวามาจากนบีอาดัม นะครับ หลังจากนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้ให้เกียรตินะครับนบีอาดัมด้วยการให้บรรดามลาอิกะฮ์เนี่ยมาทำความเคารพ กับนบีอาดัมนะครับมาทำความเคารพกับนบีอาดัม แต่มีบุคคลหนึ่งนั้นนะครับ ไม่ ทำการเคารพนบีอาดัมนั่นก็คืออิบลิส สรุปกันง่ายๆให้ดูประเด็นที่หนึ่งนั่นก็คือ อัลลอฮฺตะอาลาสร้างนบีอาดัมขึ้นมาแล้วก็ให้เกียรตินบีอาดัม ด้วยการให้มลาอิกะฮ์มาทำความเคารพนี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองอีกประการหนึ่งนั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย นะครับ ได้สอนเรื่องราวต่างๆให้นบีอาดัมทราบคือบรรดานามชื่อ สิ่งต่างๆอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลละมะอาดามันอัสมาอะกุลละฮาซุมมะอะรอดะฮุมอะลัลมะลาอิกะติฟะกอละอัมบิอูนีบิอัสมาอิฮาอุลาอินกุนตุม ซอดิกีน อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้สอนนบีอาดัมกับชื่อต่างๆในโลกทั้งหมดไม่ว่าต้นไม้ต้นนี้เรียกว่าอะไร นะครับไอ้สิ่งนี้เขาเรียกมัสยิดสิ่งนี้เขาเรียกอะไรตาอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับและนบีอาดัมก็รู้แล้วก็จำได้หมด นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนบีอาดัม นั่นก็คือ สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เกียรติกับนบีอาดัม ซึ่งสิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์กุรอานสรุปว่าอัลลอฮฺตะอาลาบอกละกัดคอลักนากุมซุมมะซอวรนากุมซุมมะกุนนาลิลมะลาอิกะติสจุดูลิอาดามะฟะซยดูอิลลาอิบลิสลัมยะกุมินัสซาญิดีน อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยบอกว่าเราได้สร้างพวกท่านนะครับ คือนบีอาดัม ซุมมะซอวรนากุมแล้วอัลลอฮฺก็ได้ทำเป็นรูปร่างขึ้นมา แล้วก็เป่าวิญญาณนะครับจนกระทั่งนบีอาดัมเนี่ยเป็นมนุษย์ขึ้นมา เคลื่อนไหวได้พูดได้อะไรได้ ซุมมะกุนนาลินมาลาอิกะติสยูดูลิอาดัมฟัสยาดูอิลลาอิบลิสหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ใช้ให้บรรดามาลาอิกะฮ์นั้นสุญูดหรือทำความเคารพต่อนบีอาดัม ฟาสยาดูพวกเขานั้นก็ได้สุญูดทั้งหมดได้ได้ทำความเคารพทั้งหมดแสดงว่า มนุษย์เนี่ยได้รับเกียรติด้วยการที่ได้รับการเคารพจากอะไรแสดงความเคารพจากบรรดามาลาอิกะห์ และเหตุอีกประการหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เกียรตินบีอาดัมก็คือวะอัลละมะอาดัมัลอัสมากุลฮาให้ความรู้สอนความรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่มนุษย์มีเกียรติขึ้นมาได้ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความรู้นั่นเองนะฮะ ความรู้ที่มีมากกว่ามีความรู้เหนือมลาอิกะห์ เพราะฉะนั้นนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็จึงให้มลาอิกะฮ์นั้นสุญูด ฟะซยาดูอิลลาอิบลิสเรื่องราวก็เล่าต่อไปนะครับบอกว่า ยกเว้นอิบลิสนั้นที่ไม่สุญูดวะลัมยะกุนมินัสซาญิดีนเขาไม่ได้คือเขาไม่ใช่เป็นบุคคลที่สุญูด กอละมามานะอากะอัลลาตัสจุดะอิซอะมัรตุกะกอละอะนะค็อยรุมินฮุคอลักตะนีมินนาริน วะคอลักตะฮูมินตีน อัลลอฮ์ก็บอกกับ อิบลิสว่าทำไมไม่สุญูด ตามคำสั่งของเรา เขาก็บอกว่าฉันเนี่ยดีกว่าอาดัมคอลักตะนี มินนารินท่านสร้างเราจากไฟ วะคอลักตะฮูมินตีนท่านสร้างเขา มาจากดินอันนี้เป็นข้ออ้างแบบตะกับบด แบบยะโสโอโอ้อวด บทเรียนที่อยากจะได้อยากจะนำเสนอตรงนี้นั่นก็คือว่าการตะกับบดนี่แหละเป็นต้นเหตุ แห่งความวิบัติมาตั้งแต่ยุคของ นบีอาดัมแล้วยุคของชัยฏอนแล้วจริงๆชัยฏอนเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกอาซาซิล นะครับเป็นยินผู้อะไรผู้ทำการภักดีต่ออัลลอฮ์ เชื่อฟังอัลลอฮ์ทุกอย่างเป็นยินเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่มาสุดท้าย ก็ไม่ ก็มาดีแตกตรงที่ว่าได้ตะกับบด นะครับไม่ทำการสุญูดต่อนบีอาดัมตามคำสั่งของอัลลอฮ์นั่นเอง พอเป็นอย่างนี้อัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกว่า ฟะฮบิดมินฮาฟะมายะกูนะ ละกะอันตะตะกับบรฟีฮาอัลลอฮ์ก็บอกว่างั้นลงไปเลยนะครับลงจาก สวรรค์ไปออกไปนะ ท่านไม่มีสิทธิ์จะมาตะกับบดใดๆทั้งสิ้นฟัครุช อินนะกะมินัสซอกิรินจงออกไป นะท่านเนี่ยมันมันตัวเล็กนะมันไม่ได้มีความสามารถอะไรเพราะนั้นอย่าตะกับบด แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้อีกนิดนึงอยากจะฝากนั่นคือ ยิบรีนก็บอกว่าไอ้อิบลิสก็บอกฟันซุรนีอิลายามินยะบะซูน ยิบรีน อิบลิสก็บอกว่า ประวิงเวลาไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงโทษฉันในตอนนี้ นะครับ จงให้ฉันเนี่ย นะอยู่ไปก่อนอยู่ทำไม อิบลิสก็บอกฟาบิมาอักไวตานีละอักอุดันนะละฮุมซิรอตะกันมุสตะกีม ด้วยเหตุที่ว่า พวก ด้วยเหตุที่ว่าท่านเนี่ยได้ลงโทษฉันอย่างนี้เนี่ย นะ ฉันเนี่ยละอักอุดันนะละฮุมซิรอตะกันมุสตะกีมฉันจะล่อลวงพวกลูกหลานนบีอาดัมให้หลงทางกันทั้งหมดเลย ครับเรื่องราวสรุปได้ว่านะครับประเด็นที่หนึ่งก็คืออัลเลาะห์ตะอาลาสร้างมนุษย์นบีอาดัมขึ้นมาแล้วให้เกียรติด้วยการให้มีความรู้ นี่ประเด็นที่หนึ่งแล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาให้มลาอิกะฮ์ทำความเคารพ เรื่องเสืบเรื่องต่อมาก็คืออิบลิสนั้นเป็นไงครับไม่แสดงความเคารพนบีอาดัม ด้วยการตะกับบตต่ออัลเลาะห์ยะโสกับอัลเลาะห์อัลเลาะห์ก็เลย ไล่ลงมาจะลงโทษว่ากันง่ายๆ นะครับ อิบลิสก็ขอต่อรองบอกว่าอย่าเพิ่งลงโทษตอนนี้ ขอให้ฉันมีชีวิตยาวนานเรื่อยไปจนกระทั่งวันกิยามะฮ์ เพื่ออะไรเพื่อจะได้หลอกลวงลูกหลานนบีอาดัมนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพก็ขอให้พวกเราตระหนักให้ดีว่า ทุกวันนี้ที่มัน มันมันมันวิสวัสมันมีปัญหาเพราะว่าชัยฏอนได้ขอต่ออัลลอฮ์ไว้แล้ว ในอายะห์กุรอานมีบอกอีกไว้ว่าสรุปเป็นเป็นเป็นความหมายภาษาไทยโดยสรุปบอกว่า ชัยฏอนเนี่ยมันบอกว่ามันเนี่ยจะมาข้างหน้ามนุษย์มาข้างหลังมาข้างๆมาข้างบนมาข้างล่างเพื่อที่จะมาหลอกลวงลูกหลานนบีอาดัมให้ได้ เพื่อที่จะเอาไปอะไร ไปสู่นรกให้ได้ สังเกตง่ายๆนะครับเวลาที่อยู่ปกติก็ไม่มีเรื่องอะไรนะครับไม่มีเรื่องอะไรจะคิดเท่าไหร่ นะครับแต่พอละหมาดปุ๊บนี่เรื่องมาทันทีเรื่องนู่นเรื่องนี้นั่นก็คือฤทธิ์ของชัยฏอนนั่นเองนะครับที่จะมาหลอกลวงพวกเรา ครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนวันนี้สรุปได้ง่ายๆว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยสร้างมนุษย์และให้เกียรติมนุษย์ด้วยกับวิชาความรู้ นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์